โอเคขอต้อนรับเข้าสู่รายการสับขาหลอก
สับขาหลอก
โอเค รายการที่ ไว้ใจใครไม่ได้เลย
ท่ามกลางการจริงหรือสับขาหลอกนั้นเราก็ได้รู้จักผู้คนที่เราชื่นชอบดารานักแสดงพิธีกรนักร้องต่างๆว่าเขากำลังอ๋อเขาชอบกิจกรรมนี้นะเขาชอบกินอันนี้นะเขาชอบทำเล่นกีฬานั้นนะ
ใช่ใช่ ครับ เขาเป็นอย่างนี้ รู้เรื่องของเขาเหล่านั้นผ่านบุคคลที่มีความสัมพันธ์กับเขาว่าอย่างนั้นเถอะ
ใช่ครับวันนี้เราก็เชิญมา
สี่ท่าน
สามหนุ่ม
สามหนุ่ม
สามหนุ่มหนึ่งสาวหรือสามหนุ่มสองสาว
ก็แล้ว สามหนุ่มเอาเป็นว่าสามหนุ่มแล้วกันสามหนุ่มหนึ่งสาวแล้วกันโอเคคุณแตงโมน้องนุ้ยน้องแนทน้องบ๊วยครับเชิญิ
เช ญ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่เจอนานมากเลย
โอ้ไม่ได้เจอสวัสดีครับสวัสดีครับ
อะไรฮะ นี่เดี๋ยวนี้ตัวล่ำมากเลยนะเราเนี่ย
ครับผม
บ๊วยรู้จักอยู่แล้ว
เชษฐวุฒิวัชรคุณ
อันนี้น้องแนท
สวัสดีครับ
แนทไหนพี่
น้องแนทลูกพี่แหลม
ฉายาแนทลูกพี่แหลม
แนทลูกพี่แหลมใช่ไหมคุณพ่อหน้าไทย
ที่แหลมบาลีไฮอะเหรอ
แหลมบ้า บ้าหรือเปล่าตาบอด
ไม่ใช่พัทยา
บ้า
ไม่ใช่พัทยาไอ้วะ
แหลมบริษัท
ฉายา แหลมกีตาร์อะไร
แหลม
รู้ไหมเขามีฉายานะ
กีตาร์ปืน
ไม่ใช่ กีตาร์คิงกีตาร์คิง
ขอโทษนะฮะพี่ไม่รู้พี่ก็อย่าย้ำสิพี่ก็รู้น้องไม่รู้
กีตาร์คิง
กีตาร์คิงกีตาร์คิงกีตาร์คิง
อ่ะ
แหลมบริษัทกีตาร์คิง
กีตาร์คิง
แล้วพ่อแล้วหรือเปล่าทำไมไม่พูดเล่า
ไม่ถามอยู่ไงไม่ถามอยู่
ก็พ่อเขาอ่ะ
ยืนตรงนี้เลยถ้าอารมณ์เสียเนี่ย
เราอะพอแล้วปัญหาพอแล้วปัญหาเราเยอะแล้ว
ชอบรายการนี้เนาะ
ทำไมอะ
เอาเรื่องจริงมาพูดหมดเลยอ่ะ
เรื่องจริงนี่เรื่องจริงนี่เรื่องจริงเอาวันนี้
เดี๋ยววันนี้เราดูว่าสี่คนเขามีเรื่องราวอะไร
เรื่องราวของเขานะ บอกกติกากันนิดนึงก่อนว่าถ้าทายถูกไม่เป็นไร
จ้ะ
นะถ้าทายผิดเนี่ยโดนลงโทษนะ
ซี่หนึ่ง
ซี่หนึ่งทาฟันเอาอุปกรณ์มาเฮ้ยเอา
ทาฟันดำ
อุปกรณ์มาแจก แจกเลยแจกเลยนี่ของคุณนุ้ย
อันนี้ของ
ของใครของมัน
ให้ก่อนเลยเหรอ
อันนี้ต้องใช้เป็นของคุณเองนะ
เหมือนมาไปงานแต่งงานแล้วก็รับ souvenir ก่อนเลย
นี่คือตัวอย่างครับ โอเคนะ
เด็กนั้นจะได้ทาฟัน
โอกาสรอดนี่คือยังไงบ้างฮะโอกาสรอด
ทายคนอื่นถูกหมดและคนอื่นทายเราไม่ถูก
นี่
ฟันขาวสะอาด
ฟันขาวสะอาด
พลาดไม่ได้เลย
โอเคเดี๋ยวเชิญสามท่านไปนั่งที่ก่อนน้องแตงโมเชิญ
เชิญนั่งเชิญนั่งครับผม
ครับ
เริ่มต้นที่แตงโม
แตงโมคนแรก
คนแรกเหรอ
คนแรกครับ
โอ้
โอเค
กำลังฮอต
ตัวขายเลยครับผม
มี souvenir
ตัวขายอ๋อขายชื่อเสียง
ขายขี้หน้า
แตงโม
ครับ
สถานภาพตอนนี้
สถานภาพตอนนี้
คุยเรื่องนี้เลยเหรอ
เอาตอนนี้เรื่องนี้เลยดิ ผมตรงไปตรงมา
ครับสถานภาพตอนนี้ก็
ว่าเราเป็นรุ่นพี่เราต้องสอนมันพี่
ตั้งใจทำงานนะฮะลุยเรื่องงาน
ไอ้นั่นไม่ใช่สถานภาพ
ฮะ
ไอ้บ้าเวลาไปเขียนแบบว่าเช่นแบบว่าจะผ่านคนเข้าเมืองเงี้ย
เวลามีช่องกรอกอะ
กรอกว่าอะไร
สถานภาพ
สมรสโสดเป็นหมันไอ้เป็นหมันไม่ใช่ สมรสโสด
เป็นเพศผู้ครับผม
เป็นผู้
ครับ
gender นั่น gender ไม่ได้คนละอย่าง
อันนี้สถานะโสดหรือสมรส
เพศผู้
โสดดิโสดใช่ไหมตอนนี้ถือว่าโสดนะ
ก็โสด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 โทษนะฮะ
โสด
ทำไมฮะ
เริ่มเล่นเกมได้ยังฮะ
นี่ไงเนี่ยเล่นอยู่
อ๋อนี่เล่นอยู่เหรอ
พี่รู้ไหม
เนี่ยเล่นอยู่
โอ้
พี่รู้ไหม
ย
ทำไมฮะ
แล้วมันพาใครมาพี่รู้ไหม
ครับ
บอกพี่
ไม่ผมถามนิดนึงผมถามนิดนึงบอกอะไรเลย
พี่รู้ไหม
ชั่วชีวิตของปีนี้อายุอะไหร
ครับ
ปีนี้อายุอะไหร
32ฮะ
32มีแฟนไปกี่คนแล้ว
โอ้โห
ตั้งแต่เกิดมาเลยตั้งแต่เกิดมาเลยร้อง มีแฟนคนที่เรียกว่าเราเรียกว่าแฟนนะ
ไอเรื่องที่ผ่านมาก็ผ่านไปแต่ว่าไอเรื่องความรักสมัยเด็กเนี่ยมันก็มีกันบ้างเอาว่าอย่างนั้นเถอะ
โอเคโอเค
เอางี้
ครับ
คนที่พามาเนี่ย
ครับ
เป็นแฟนเมื่อ
puppy love
puppy love
puppy love
ยังเจอกันอยู่ไหมหรือไม่ค่อยเจอ
ยัง ไม่ค่อยเจอแล้วครับไม่ค่อยได้เจอไม่ค่อยได้เจอก็คือ
ไม่ค่อยได้เจอ ต่างคนต่างไปตามทางของตัวเอง
แต่ว่าแสดงว่ายังต้องสนใจเขาอยู่เนี่ยถึงได้พา
ใช่
ไม่หรอก
มา
พอแล้ว
แย่ทำไม
พอแล้ว
ทำไมอ่ะรูปร่างหน้าตายังไง
ไปเจอมันเจอยังไง
ก็จริงๆแล้วเด็กๆชอบคนโตกว่านะชอบคนที่โตกว่า
คนนี้อายุมากกว่าเขา
ชอบคนอายุมากกว่านะฮะแล้วก็เรียนมหาลัยเดียวกันนะฮะแล้วเราก็เพิ่งกลับมาจากอังกฤษอะไรอย่างงี้ไงฮะก็ไปเจอ
นิดเดียว ชื่ออะไรน้องพี่เขาชื่ออะไร
ชื่อโบ ชื่อโบชื่อโบใช่
พี่โบคบกันอยู่กี่ปี
ก็คบกันอยู่สักพักหนึ่งอะจำไม่ได้เหมือนกันว่ากี่ปีพี่
เนี่ยมึงเยอะจนจำไม่ได้
นี่
น้อง
ว่าไงโบ
โอ้น้องบอน้องบอ
มา
ไงบ๊วยสวยไหม
ตัวเอง
เฮ้ยน่ารักน่ารัก
มีใครชมไหมครับว่าหน้าตาน่ารัก
ก็ประจำค่ะ
ประจำเลยใช่ไหมครับงั้นผมขอไปอีกคนนึงแล้วกัน
โบเขาตอบไม่ได้ว่าตอนที่คุณคบกับเขาอ่ะกี่ปีคุณจำได้ปะ
ตอนนั้นเขา19ค่ะเรา24เพราะว่า
ไม่แล้วคบกันนานกี่ปี
4 ปี
4 ปีโอเคไหมเข้าใจยัง
ครับผม
4 ปี
แล้วแต่ฮะ
คุณโบแล้วตอนที่เจอเขานี่ตอนนั้นยังเรียนอยู่ไหมฮะ
ค่ะ ตอนนั้นอยู่ปี 4เรียนอยู่ค่ะกำลังทำตัวจบ
เรียนไปเจอเขา เขาทำอะไรอยู่ตอนนั้น
เขาก็ คือตอนเจอครั้งแรกเนี่ยคือเขาวิ่งอยู่ค่ะอยู่ที่สนามอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อเป็นนักกีฬาอย่างเงี้ย
เตะบอลเตะบอล
ใช่นักฟุตบอลอะไรเงี้ยแล้วก็ เราก็กำลังถ่ายงานจบส่งอาจารย์อยู่ค่ะทำโฆษณากาแฟอะไรอย่างเงี้ย
เรียนนิเทศ
เราเป็นคนถ่ายหรือเราเป็นแบบให้เขาถ่าย
ค่ะ เราเป็นคนแสดงค่ะค่ะแล้วก็
อ๋อ
ตอนนั้นก็คือในเฟรมก็จะมีเฉพาะผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยทีนี้รุ่นพี่ที่รู้จักเนี่ยเขาก็รู้จักกับ
ครับ
แตงประมาณเนี้ยก็เลยแบบว่า
อ๋อเรียกน้องแตงอุ้ยตายแล้วโบราณ
ไม่ได้เรียกน้องด้วยเรียกแตงเฉย
โอ้เรียกแตงอ่ะโอ้ตายโบราณโบราณชื่อ
แตงประมาณนี้พี่แตง
คือผมมาแตงโม ก็เลือกเอาว่าจะแตงหรือจะโม
อ๋อ
ก็แล้วแต่ส่วนมากก็เพื่อนๆจะเรียกโม
อุ้ยเนี่ย
รุ่นพี่ก็เลยเรียกเขามาถ่ายภาพนิ่งอะไรเงี้ยเราก็แบบ
หล่อไหมหล่อไหมเอางี้แหละหล่อไหม
มันปิ๊งไหม
ปึ๊บหล่อเลยไหม
อยู่ในสายตาเราบ้างไหม
เอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆ
อยู่ในสายตาเราบ้างหรือไม่
หล่อเลยไหม
เรา เห็นครั้งแรกก็แบบ ใครอ่ะ ก็แบบ
ใครอ่ะ
มันแบบตัวดำๆหูกลางๆอะไรเงี้ย
ตัวดำหูกลาง ขอโทษคนหรือแม่ตาลนะ ตัวดำหูกลางเหรอ
พี่ฮะ ขอให้เป็นเรื่องของเขาได้ไหมฮะ
ไม่ ทำไมคนตัวดำหูกลางเหรอ
อะไรนะฮะ
ตัวดำเหรอ
พี่คิดว่าผมเตะบอลแล้วผมจะขาวได้ไหมฮะ คือผม
ตอนนั้นเป็นนักกีฬามันอยู่กลาง
ตอนนั้นเป็นนักกีฬาใช่มันต้องเล่นแข่งบอลบ่ายโมงเที่ยง
อ๋อนักกีฬา ไม่รู้นะเห็นชับปุยก็ขาวจอกเลย อ๋อเหรอ
อันนั้นฝรั่ง
อ๋อไม่ต้องตาเลยว่างั้นเนอะ
ไม่เลย
แล้วยังไงเขาจีบอยู่นานไหมหรือว่ายังไงอะไรใดๆน่าสนใจตรงไหนผู้ชายคนนี้
ก็ คือตอนแรกก็ไม่สนใจเลยอะไรเงี้ยเพราะว่า
ครับ
ก็รู้ว่าเขาเป็นลูกของคุณพ่ออย่างงี้ใช่ไหมก็เลยแบบ
ใช่ผมก็ลูกพ่อครับ
ก็ยัง
อันนี้พ่อตุ๊ก
ปิยพง
พ่อตุ๊กนะฮะ
ศ์อ๋อโอเคโอเค
ใช่ก็เลยตอนแรกก็ไม่อยากยุ่งกลัวมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย ตอนจีบๆใหม่ๆเขาจะพูดตรงๆเลยค่ะว่าเขาชอบคนอายุมากกว่าอะไรอย่างงี้เพราะว่าตอนเขาโทรมาเนี่ยเราก็จะแบบว่าเฮ้ยรู้หรือเปล่าว่า
นี่
นี่
ฉันเป็นพี่เธอนะ
รุ่นพี่นะเว้ยรุ่นพี่นะ
ใช่
ฉัน
เว้ย
นี่แบบ
รุ่นพี่นะเว้ย
คือตอนแรกๆอะฮะจะชอบคนอายุมากกว่านะฮะตอนเด็กๆแต่พอโตมารู้สึกอายุมากไป
น้องไปว่าเขาทำไมเนี่ย
เริ่มเหมือนได้แม่อีกคนนึง
ไม่พูดให้ฟังอายุมากโอ้โหสายตามาหยิบ
เหมือนได้แม่อีกคนนึง
ได้แม่อีกคนเขาเป็นคนขี้โมไหม
คือ
ดีๆนะเรื่องเนี้ย
เอ้ยเล่าไปเลยแฉไปแฉไป
ที่มันไปรับอะไรอ่ะที่มันไปรับอะไรอ่ะน้องโม
คือเหมือนแบบว่า แตงไปรับโบที่บ้านแล้วก็
ครับ
โบคือแต่งตัวช้าสไตล์ผู้หญิงอะค่ะเขาก็โมโห
แล้วทำไง
ก็แบบเขาเตะรถเราอะ
แล้วเตะรถโบ
เฮ้ยคุณไปเตะรถเขาอะทำไมคุณไม่เตะรถคุณเองอะ
คือเอางี้ดีกว่า ก็ไม่ใช่ผมมาไปรับแล้วก็แบบเหมือนว่าโทรบอกตั้งนานแล้วว่าเฮ้ยเนี่ยต้องเสร็จแล้วพอเสร็จปุ๊บต้องลงมาเลย นี่ลงมาเลยใช่ไหมก็โอ้โหวันนี้โดนเต็มๆเลยเนี่ยนะ
ทำไม
ไม่ก็คือว่า
คือเขาไม่ลงมา
เขาไม่ลง
เขา
มัน
มาเราก็
ก็แต่ง
ช้า
เข้าไปตาม
ตัวไงผู้หญิง
ใช
เราบอกไม่อยากไปแล้วก็นั่งในบ้านอะไรอย่างนี้เขาก็เดินออกมาพร้อมแล้วไงนะฮะแป๊บเดียวแหละแล้วก็
่ ใช่
ปั๊บ
ปุ๊บขับรถเราออกไปเลย
ก็เขา
เราบอกเฮ้ยขับออกไปทำไมขับออกไปทำไมอะไรอย่างนี้ไงไม่เข้าใจแล้วแบบเหมือนตอนนั้นเด็กๆใช่ไหมกระโดดถีบรถเขาเลย
ครับ
ใช่
เขาคุณขับรถเขาออกไป
ใช่แต่ก็
ใช่
อ๋อ
เลยบอกทำไมไม่ขับรถตัวเองอ่ะทำไมขับรถเราอะไรอย่างเงี้ย
เราก็กวนเขาไง
แล้วทำไมคุณแล้ว
เรากวนใช่ก็แบบอ๋อไม่ไปคือเขาจะเหมือนแบบ
กวน เหมือนกันกวนเขา
ไม่ไปแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบอ๋อไม่ไปใช่ไหมโอเคได้ไงฉันไปเดี๋ยวฉัน
ฉันก็ไปรถเธอด้วย
อ๋อ
เอารถเข้าไป
เอาแล้วเข้าไป
ใช่
แล้วผมถามนิดนึงนะ เลิกกันเพราะอะไร
ต้องถามด้วยเหรอ
เอาไม่แน่เว้ยของงี้
ไม่รู้นะ
เขาอาจจะมีเหตุผลเขาก็ได้คุณอาจจะไม่เคยรู้ก็ได้ว่าเฮ้ย
อันนี้กูไม่รู้นะ ไม่
แป๊บ
ทำไมเขาถึงเลิกกับคุณ
อย่าเสียงดังพี่
คุณกายเขาเล่ามาละ
เหมือนเพิ่งตอบไปเมื่อไม่กี่เดือน นะฮะ
ทำไม
คือเขาก็ popular
อ๋อ popular
ใช่เป็นคนของประชาชนอะไรอย่างเงี้ย
popular นี่แปลว่าคนรู้จักเยอะ หรือเป็นไอ้คนรู้จักเยอะ
นี่เขาพูดอ้อมๆช่วยแกนะ
เออใช่
ใช่พอแล้ว
ช่วย
แค่นั้นแหละฮะ
ไม่ช่วยแล้ว
ช่วยแล้ว
ถามจริงแล้วเขาเจ้าชู้ไหม
พอแล้ว
เป็น4 ปีเป็น4 ปีที่เหนื่อยที่สุดอะ
เป็น4 ปีที่เหนื่อยที่สุด
นั่น เลิกกันเพราะอะไรครับ เอาจริงๆอยากรู้
เขาเจ้าชู้
เจ้าชู้
เนี่ย
ข้อหาอันดับหนึ่ง
จับได้ทุกครั้งโกหก
เด็ก
ทุกครั้งจับได้
รายละเอียดไม่ต้องลง
ก็ล่อน
รายละเอียดไม่ต้องลงรายละเอียดไม่ต้องลง
ไม่เท่าที่มีเนี่ยตอนเนี้ย
ไม่ ดูแต่เขาบอกว่านะ ผมว่าแค่นี้พอแล้วคำตอบเนี่ยรวมหมดแล้ว
ใช่ครับ
เป็น4 ปีที่เหนื่อยที่สุด
ไม่ มันควรพอตั้งแต่ตอนถีบรถแล้วครับ พยายามขนาดนี้
เดี๋ยวเลิกกันแล้วได้ติดต่อกันไหม
นานๆทีเขาจะโทรมาปรึกษา
ตอบให้ครับติดต่อเพื่อ
เอานี่ไงน้องยังบ่อยนานๆทีก็โทรมาพี่
ล่าสุดเขา
ไม่ได้หวังอะไร
ไม่ได้หวังอะไร
ที่โทรไปเนี่ย
แค่นี้ก็เละพอแล้ว
ล่าสุดแล้ว
ไม่จะบอกว่าล่าสุดเขาแต่งงานไปแล้ว
แต่งงานแล้ว
แต่งงานแล้วเหรอ
น้องเขาแต่งงานแล้ว ล่าสุด เสียลมทำไมอ่ะ อะไร
คนดีๆไปหมดแล้ว
โอเคสุภาพสตรีท่านนี้เป็นน้องโบ ตัวจริงหรือสับขาหลอกครับ
นี่มันจริงหรือสับขาหลอกนะฮะจริงหรือสับขาหลอก ทายถูกไม่มีอะไรทายผิดโดนลงโทษ
ตอบ
จริงสองคนสับขาหลอก
ไอ้นุ้ยบอกหลอก
โอเค
ไอ้นุ้ยไม่เชื่อ
ต้องมีคนฟันดำแน่นอน
ตอนนี้คุณปลอดภัยแล้ว
ยังไงก็ต้องมีคนผิด
ไอ้ทำไมฟันดำอ่ะ
รอเดี๋ยว
ใจเย็นใจเย็นเหตุผลที่บอกว่าจริงเพราะอะไรฮะ
ที่ผมตอบว่าจริงเพราะว่า มันมีความสัมพันธ์มันมีสายตรงสายตามีพูดมีโดนตัวกัน
ไม่โดนเลยผมดูอยู่ไม่โดนเลย
นี่ไม่ใช่นี่คือคุณโบอ่ะเขาแบบมีตีมีนี้มีโดน
มีไปบอกว่าเฮ้ย
อยู่ตรงนั้นก็ได้จะออกมาทำไมนักหนาเนี่ย
ก็อยากไปดูใกล้
คือคุณเห็นสายตาที่
ๆสายตาเขามองกัน
ดูความผูกพัน
เหมือนกับว่าเคยมีความสัมพันธ์กันมาก่อน
เรื่องมันเชื่อมต่อกันนะเวลาเขาพูด อย่างคุณโบพูดเงี้ยโมว่ารับกันสมมติจะพูดเรื่องเก่านี่ก็ร้อนตัว
ไอ้นี่ก็ร้อนตัวเหมือนรู้กัน
คุณสังเกตจากใครเนี่ยคุณสังเกตจากใครโมหรือโบ
คุณดูนี่หรือดูนี่
ผมดูคุณโบครับใช่
โอเคน้องแนท
ที่คิดว่าจริงเพราะว่า
ทำไมครับ
คือถ้ามันเป็นเรื่องจริงเราก็จะมีเรื่องราวใช่ไหมคะก็ดูแบบมีเรื่องราวเราก็ไม่ได้คิดนานอย่างเงี้ยค่ะ
ทีแรกคิดว่าเป็นจริงหรือสับขาหลอก
ตอนแรกไม่เชื่อเลยค่ะ
คิดว่าเป็นสับขาหลอก
ใช่ค่ะ
ตอนเดินออกมาไม่เชื่อแต่พอคุยแล้วเชื่อ
แต่พอคุยแล้วเชื่อเพราะ
ไม่เชื่อว่าน้ำหน้าอย่าง
ทำไมหนูไม่เชื่อเพราะอะไร
น้ำหน้าอย่าง
ตอนแรกเขานึกๆอะค่ะดูนึกๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่หัวเห็ดไม่เชื่อ
ไม่เชื่อฮะ
ทำไมพี่นุ้ย
มันมีอาการเลยเห็นไหม
ใคร
แตงโมฮะแตงโม
โอเค
อาการยังไง
อาการมันออกเลยหูมันกลางตามันโปนเลยเห็นไหม
เดี๋ยว แล้วเขาเป็นอยู่แล้วแต่เกิด
เอาป้ายอันนั้นมา
เขาอยู่ผิดน้ำ
ดีกว่านะ
เนี่ยเขาหูกลางตาโปนอยู่แล้ว
เขาไม่มีลักษณะของการที่จะเป็นแฟนเก่ากันเลยผู้หญิงไม่มองหน้าแตงโมเลยแม้แต่นิดเดียวสองคือแตงโม จ้องเขาเนี่ยเหมือนอยากจะกินเขา
อาการคุณเนี่ย เวลาที่เขาเนี่ยมาคุณมองอย่างนี้นะผมจะ
เดี๋ยวไอ้นุ้ยไอ้ชั่ว
อะไรคุณไม่ด่าเขาได้เลยเขาดูตาการของคุณ
ไม่ได้เดี๋ยว
หน้าคุณ
เราดูอยากได้เกินไปนะเรา
นิสัยจริงเลยคุณเป็นใครดูก็
เพราะว่าคนอย่างแตงโม
คนอย่างแตงโม
คนนิสัยพื้นฐานอย่างแตงโมคือถ้าจบแล้วไม่มีการเรียกหรือดึงกลับมาออกรายการด้วยกัน
ไปเอาสีมาไปเอาสีมา
เอามาทำอะไรวะ
ทาตัวเอง
แย่แล้ว
คุณนุ้ยคุณไม่เชื่อผมใช่ไหม
ไม่เชื่อ
มีคนที่จะบอกได้คุณโม
ครับ
คนนี้คือคุณโบแฟนเก่าคุณจริงหรือสับขาหลอกครับ
เอาละครับ สาวสวยคนนี้จะใช่แฟนสาวสมัย puppy love ของคุณแตงโมหรือเปล่า มาลุ้นคำตอบกันช่วงหน้ากับสับขาหลอก